เอาไปดูคู่อื่นกันบ้างดีกว่าไปดูบาเยิร์นมิวนิกนะคะอันนี้ก็เจอกับเชลซีไหนใครทายถูกบ้างวันนี้หลายคนนะ
เออ ครับ คู่นี้ผม ก็แอบดูอยู่นะครับผมแล้ว
นะเจอกับเชลซีไหนคุณจีนได้ค่ะติดตามผลงานการโชว์อยู่นี่
ก็ เป็นผมรอดูกันนะโชว์ว่าจะได้ลงไหมนะครับซึ่งตัวจริงเนี่ยเขาไม่ได้ลงอยู่แล้วแหละนะครับ
ค่ะ
ก็เล่นสู้กันได้ดีครับ ฝั่งเชลซีก็มีโคพาลเมอร์แต่ว่า คนอื่นก็ รู้สึกมันจะตื่นเต้นไปหน่อย
อืม
พอไปโดนความเครียดในความกดดันในระดับ UCL
ค่ะ
แล้วก็ความเขี้ยวของบาเยิร์นมิวนิกนะครับสุดท้ายก็เป็นฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เอาชนะไป3-1นะครับผม
อืม
จัดไปนี่เคนยิงจุดโทษด้วยลูกแรกเนี่ยเอลิเซ่เปิดยัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็เป็นน่าจะเป็นชาโลบาที่สกัดเข้าโกตัวเองไปนะครับเดี๋ยวดูนี่นะพี่นี่นะดูโคพาเมอร์นะ ดูความสุดยอดของเขานะ แตะปุ๊บรับคืนแล้วก็ยิงแปรเบาๆไปไง
โอ้โห
ไอ้ลูกสองก็สวยนะอย่างนิ่งเลยแต่ว่าล้ำหน้านะครับแต่ว่าฝั่ง บาเยิร์นก็มีหลุยส์ดิอาซนะครับมีเอลิเซ่มีแฮร์รี่เคนนะครับ ลูกนี้ก็เกือบได้เหมือนกัน ชนะไป 3-1 ครับเมื่อคืนนี้นะครับ
ไม่กำลังขออภัย
เดี๋ยวไล่ประตูให้ครับ
กำลังขำ live chat อยู่
อ๋อเดี๋ยวผมไล่ให้นะครับเสือใต้เนี่ยได้ประตูจากชาโลบาสกัดเข้าโกตัวเองนะครับแฮร์รี่เคนยิงจุดโทษนาที
ค่ะ
2-0 แล้วก็ พาเมอร์มายิงไล่เป็น 1-2 นะครับแล้วก็กุสโต้จ่ายบอลพลาดนะครับเคนฉกไปยิงบาเยิร์นมิวนิกชนะไป 3-1นะครับ
3-1 เลย ใช่ค่ะแล้วก็2ประตูของแฮร์รี่เคนในเกมนี้เนี่ยนะคะทำให้ตอนนี้ยิงไป42ประตูแล้วก็11แอสซิสต์ค่ะก็ทำให้ผลรวมการมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยเป็น53ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะแซงหน้าสถิติส่วนร่วม52ประตูของเดวิดเบคแฮมที่เคยทำไว้ทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนะคะก็ทำให้ตอนนี้แฮร์รี่เคนก็เป็นนักเตะอังกฤษที่ทำประตูและแอสซิสต์รวมกันมากที่สุดในรายการนี้ด้วยนะก็
ส่วน นะครับผมมาต่อพี่นี่นะก่อน
ใช่ส่วนแฮร์รี่เคนเองก็ยังเข้าสู่ทำเนียบนักเตะที่ยิงเกิน 20 ประตูให้กับ 2 สโมสรในรายการนี้ด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้มีคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงให้แมนยูกับเรอัลมาดริดใช่ไหมเนย์มาร์บาร์เซโลนาเปเช
ครับ
ที่มีแค่ 2 คนนี้แล้วก็มีแฮร์รี่เคนที่ยิงให้ก็คือทั้งสเปอร์กับบาเยิร์นมิวนิก
อ๋อสเปอร์กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะพูดถึงการนาโชเมื่อคืนเผื่อแฟนๆอยากติดตามนะครับว่าผลงานของเขาเป็นยังไงนะครับว่า
เผื่อแฟนๆอยากติดตาม
ถ้าสรุปแบบ recap ภาพรวมเลยสำหรับเกมเมื่อคืนที่ลงมาในสนามสักประมาณ 20 นาทีกับพ่อหนุ่มหัวทองของเรานะครับ
อ่ะ
แบบไม่อคติเลยนะครับเงียบ
<laughs>
คำเดียวเลยครับสั้นๆเงียบเลยนะครับลงมาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่มี impact ใดๆทั้งสิ้นกับเกมครับสำหรับกานาโชทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็อาจจะต้องรอปรับตัวนิดนึงสำหรับกานาโชกับเชลซี
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ มีนอยเออร์สถิตินอยเออร์ที่ผมเห็นผ่านๆใน Twitter นะครับรู้สึกว่าจะชนะ100 นัดใน UCL เข้าทำเนียบกับคริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็มี เดี๋ยวนะ อิเก้คาซิยาส
อืม
นะครับแล้วก็ใครอีกสักคนหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นโทมัสมุลเลอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม